อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็ มาแบบรุ่นอื่นบ้างนะพี่นะ หลุดจากเนื้อเจริญพรบนล่างบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้หมดมือแล้วพี่เจริญพรบนเจริญพรล่างไม่ต้องทักมาแล้วนะฮะหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวอยู่กับรุ่นอื่นบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา ลดราคานะครับ ต้อนรับ 10,000 ซับครับผมนะฮะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะมาจะพี่จ๋า รวมๆนะพี่นะคลิปนี้นะครับ ใครอยากได้องค์ไหนนะก็แคปรูปหรือว่าทักมาถามได้นะฮะแล้วก็จำชื่อรุ่นด้วยนะพี่นะ เอาเริ่มจากแหวนก่อนนะครับเพราะว่าเหลือวงท้ายละ แหวนนี่เหลือวงสุดท้ายนะผมนะเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับ อันนี้ใส่นิ้วกลางได้นะกลางข้างขวาได้อยู่นะฮะ ใส่นิ้วนางน่าจะหลวม นิ้วชี้ได้นะครับ วงนี้เนี่ย มันพิเศษตรงที่ว่านี่ครับ เขาเรียกว่าอะไร ง้างตัวนี้ออกเองได้นะหมายถึงว่า เนี่ยง้างนะฮะ คือ แหวนดัดได้สมมุติพี่อยากจะใส่นิ้วกลางแต่ว่ามันไม่พอดีนะใส่ไม่ได้เงี้ยครับก็ง้างตรงนี้ ง้างเองได้เลยนะพี่นะหาครีมแล้วก็ผ้านะครับ จับง้างเอานะครับผมนะก็จะทำให้สวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะผมนะแต่ว่า ทางที่ดีถ้าใครนิ้วพอดีพอดีนะอันนี้น่าจะไซส์ประมาณ58มั้งเนี่ยดูทรงแล้วถ้ายังไม่ ได้ดัดนะ58ใส่ได้นะครับนิ้วกลางข้างขวาได้นิ้วกลางข้างซ้ายเนี่ยก็พอดีพอดีนะครับรวมนิดหน่อย อันนี้เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับผมนะเลข37 367นะครับผม นะ367นะครับ แบล็คโรเดียมเหลือวงเดียวสวยๆนะฮะนี่มีนางกวักด้วยนะครับมีไก่ด้วยนะฮะ ราคา600ครับผมนะ เอาไม่เอาดีกว่าเอาไวๆเลย500พอนะฮะ500พอนะครับ โอเคเหลือวงเดียวนะพี่นะ500นะครับผมแล้วก็ มาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะเหรียญยกช่อฟ้านะฮะทองแดงรมดำเลข2372นะครับ เหรียญสวยนะยกช่อฟ้าเนี่ยเหรียญสวยนะผมนะ นี่พิธีดีแล้วก็หน้าหลวงพ่อคมนะฮะเหมือนเจริญพรบนล่างนะครับนี่ องค์นี้เอาไป300พี่เบาๆเลยนะ เบาๆเลย ลุ้นเองแพงกว่านะพี่นะชัวร์ <laughs> แล้วก็มีอันนี้นะฮะรุ่นเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ นี่ เศรษฐีหมื่นล้านก็เหลืออยู่4องค์นะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นอาบเงินอันนี้น่าจะเป็นทองแดง นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงเหมือนกัน ทองแดงชุบเขาเรียกอะไรทองแดงพายเงิน อันนี้เป็นทองแดงเลยนะครับหน้ากาก ทองทิพย์นะพี่นะส่วนอันนี้เป็นแบบลงยาไม่ใช่ไม่มีหน้ากากนะผมนะ อันนี้เอาไปเหรียญละ เอาถูกๆเลย250พอแล้วกันพี่ นี่นะเหลือ4เหรียญนะพี่นะ ด่วนๆเลยนะฮะเพราะว่าฉลองหมื่นซับนะผมนะเหลือ250เท่านั้น แบ่งๆไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า <laughs> พอดีแบบตอนนี้ก็กำลังแบบหาเจริญพรบนล่างนะผมหมดมือแล้วก็เลยเอาแบบ ล่างๆเนื้ออื่นๆเบาๆมาโละนะฮะแล้วก็ฉลองหมื่นซับนะฮะ เอาไปแบบถูกๆนะพี่นะ ต่อไป อันนี้ละกันเหลือเหรียญเดียวเหมือนกันนะฮะ ราชาพยัคฆ์นะครับผมนะเหลือเหรียญเดียวเลยนะครับ เนื้อทองเหลืองลงยาจีวรนะฮะ นี่ อันนี้เอาไป250เหมือนกันพี่ นะครับ อ่ะต่อมาเป็น อันนี้ละกันหน้ายักษ์2นะครับผมนะอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะผมนะ เนื้ออัปปาก้าเนี่ยปกติก็อยู่ประมาณ600-700อยู่แล้วนะปกติ อันนี้เนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับนะครับผมนะ มามงคล งามๆนะฮะเลข745องค์นี้เอาไป450พอพี่อัปปาก้านะผมนะ เนื้อหน้ายักษ์2นะครับส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น รุ่น5แชะนะผมนะ5แชะนะฮะก็อันนี้เป็นทองแดง ซาตินต่อ9รอบนะผม สวยๆงามๆใครสายซาตินนะฮะก็ จะ หลงรักอยู่แล้วนะสายซาตินเนี่ยก็จะคมชัดมีมิติดูมีเงามีอะไรนะฮะก็ ใครชอบนะผมนะองค์นี้ นะ องค์นี้นะเลขอะไรไม่รู้ อันนี้เอาไป350พอ นะฮะ ส่วนอันนี้เลขสวยนะทองแดงลงยาแดงลงยาจีวรด้วยขอบดำนะฮะอันนี้เป็นทองแดงเลข2นะพี่นะเลขเดียว เลข2เลขเดียวเอานี้เอาไป400พี่เลขสวยนะพี่นะแต่เป็นทองแดงนะฮะเอาไปเอาไป400ครับผมนะ ส่วนอันนี้เนี่ย เป็นพระพุทธชินราชนะผมนะที่สวยที่สุดนะฮะ เป็นนั่งพานพุทธชินราชที่งดงามนะครับผมนะรุ่น3กำลังจะออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่น2เนี่ยใครยังไม่มีก็เก็บได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นทองแดงซาตินนะฮะเพราะฉะนั้นงานจะคม แล้วก็ดูมีมิติดูมีเงามีอะไรนะฮะนี่อันนี้เป็นพญานาคนะครับผมนะ ด้านหลังเป็น พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับผมนะ นี่สวยๆออกแบบแบบลงตัวนะฮะ นี่อันนี้เหรียญนี้ก็คือทองแดงซาตินแล้วก็หน้ากาก ทองฝาบาทนะผมนะ อันนี้เอาไป ฉลองหมื่นซับปกติเนี่ย พุทธชินราชเนี่ยก็ประมาณพันกว่าขึ้นไปนะผมนะ อันนี้เอาไป700แล้วกันผมอันนี้700นะเลข127นะฮะ ส่วนนี้ลงยาจีวรเป็นทองแดงซาตินเหมือนกัน อันนี้เป็นทองแดงซาตินเหมือนกันนะครับ ลงยาจีวรอันนี้ก็สวยนะเนี่ยลงยาจีวร อันนี้พิเศษด้วยนะต่อ9รอบเลยนะครับทองแดงซาตินลงยาจีวรต่อ9รอบด้วย สวยงามมงคลนะฮะอันนี้เอาไป 1,000 ถ้วนพี่ นะมีอย่างละ1เหรียญเท่านั้นนะพี่นะ อันนี้เป็นทองแดงซาตินลงยาแดงลงยาจีวรนะฮะแล้วก็มีลงยาสีเขียวตรงนี้ลงยาเขียวขอบนะครับ เลข76นะพี่นะเลข2หลักสวยๆ อันนี้เอาไป 1,200นะพี่นะ ส่วนลงยาธงชาตินะครับ ลงยาธงชาติ อันนี้เป็นทองแดง ผิวไฟนะผมแต่ว่าลงยาธงชาตินะสวยงาม ให้ดูนะให้ดู นี่ ด้านหลัง นี่นะฮะ ทองแดงผิวไฟนะผมนะ ผิวค่อนข้างสวยนะเลข23ด้วยเลขสวยนะครับ เลขวันเกิดนะวันเกิดใครก็มาจัดไปนะพี่นะลงยาธงชาติด้วยก็ องค์นี้เนี่ยปกติอยู่ 1,500 1,600 นะครับอันนี้เอาไป 1,200 เท่ากันนะผม นี่ฉลองหมื่นซับนะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะบอกเลยนะฮะอันนี้เป็นลง เป็นทองแดงลงยาม่วงลงยาขอบสีฟ้าแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ ทองแดงผิวไฟนะสวยนะอันนี้ ลงยาม่วงแบบเดี๋ยวดิอันนี้ให้ดูช้าๆนะฮะสวยงาม นะครับผมเลข141นะครับผมนะทองแดง อันนี้ปกติก็อย่างที่บอก 1,500 1,600 อยู่แล้วนะครับอันนี้เอาไป 1,200 เท่ากันเท่ากับว่าลงยาจีวรเนี่ยลงยาทั้งหลายแหล่เนี่ย เหรียญละ 1,200 นะครับมีอย่างละเหรียญเท่านั้นแล้วก็อันนี้ 1,000 อันนี้700นะครับผม เอาอะไรอีก อันนี้ไปเหลือองค์สุดท้าย ก่อนปิดคลิปนะฮะ นี่เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะอัลปาก้าหน้ากากชนวนผิวรุ้งนะฮะ นี่ อันนี้ลงยาด้านหลังด้วยนะเห็นปะลงยาด้านหลังด้วยเป็นน้ำเลิกด้วยลงยาพัดยศด้วยนะสวยนะ ลุ้นละ 1,600 นะฮะลุ้นมาเนี่ย 1,600 นะพี่นะเอาปล่อยแบบไวๆเลย900ผมนะ900นะผมนะเลข972โอเค อ่ะ เหลืออะไรอีกอันนี้อันองค์ท้ายหมดละนะสำหรับคลิปนี้ แบ่งปัน องค์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้อันนี้นอกเขาเรียกว่าอะไรนอกสายนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นจากวัดจุฬามณีนะครับผมนะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับเป็นรุ่นบุญอีสานนะผมนะ นี่ เป็นรุ่นบุญอีสานนะผมนะ วัดจุฬามณีนะฮะเนี่ยวัดจุฬามณีเป็นกฐินร่วมกันนะฮะแล้วก็เป็นวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครนะครับเป็นชื่อรุ่นบุญอีสานนะก็ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเช่าจากหน้าวัดเลยนะ หน้าวัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ได้ไปที่วัดเนี่ยผมเช่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้าวัดเลยนะพี่นะอันนี้เอาไป700บาทพี่เหลืออยู่แค่องค์ท้ายเท่านั้นนะครับ นี่700นะครับ ไป หมดแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันไปนะส่วนเจริญพรบนเจริญพรล่างใส่มา8รอบนะฮะใครมีนะพี่นะ ใครมีอยากปล่อยนะฮะตอนนี้รับทุกเนื้อนะฮะทุกพิมพ์ด้วย <laughs> หมดจริงๆนะทุกเนื้อทุกพิมพ์เลยนะครับใครอยากปล่อย ทักมาได้เลยราคาโดนกันก็เดี๋ยวปิดให้หมดเลยนะครับผม ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่นะสวัสดีครับผม
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ